สวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังที่เคารพ วันนี้เรื่องเล่าหลอน กลับมาพบกับคุณผู้ชมผู้ฟังอีกครั้ง คุณผู้ชมผู้ฟังเคยต้องเดินทางไปต่างจังหวัด และต้องเข้าพักโรงแรมกันบ้างหรือเปล่า บางคนโชคดี อาจจะไม่พบเจออะไร แต่บางคนโชคร้าย อาจจะได้พบเจอกับเรื่องราวแปลกๆ น่ากลัว สยองขวัญ เหมือนเพื่อนๆกลุ่มนี้ที่ได้เดินทางไปท่องเที่ยวต่างจังหวัด ในช่วงปีใหม่ เมื่อหลายปีก่อน เรื่องราวก็มีอยู่ว่า คุณเอ็มเป็นพนักงานออฟฟิศแห่งหนึ่ง ในกรุงเทพมหานคร พอถึงช่วงเวลาวันหยุด คุณเอ็มมักจะเดินทางไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดบ่อยๆ ไปกับเพื่อนๆบ้าง บางทีก็ไปคนเดียวบ้าง และในการเดินทางทุกครั้ง คุณเอ็มก็มักจะจองโรงแรมก่อนเดินทาง เพื่อว่าจะได้ไปถึงจุดหมายแล้ว จะได้ไม่ต้องตระเวนหาที่พักให้เสียเวลา แต่ในวันหยุดคราวนี้ คุณเอ็มไม่ได้จองโรงแรมไว้ล่วงหน้า เพราะตอนแรกเจ้านายสั่งงานด่วน จนคุณเอ็มต้องรีบทำให้เสร็จ โดยจะอาศัยช่วงวันหยุดยาวนี้ แต่แล้วเจ้านายก็เลื่อนโปรเจกต์นี้ออกไป คุณเอ็มก็ดีใจมาก ที่จะได้หยุดและออกไปท่องเที่ยวต่างจังหวัด เพราะวันหยุดนี้เป็นวันหยุดช่วงปีใหม่ ซึ่งเป็นวันหยุดยาว จึงได้โทรชวนเพื่อนสนิทสองคน คือคุณบาสและคุณโอ ไปเที่ยวเชียงใหม่ในช่วงวันหยุดยาวนี้ด้วยกัน คุณบาสกับคุณโอ่งก็ได้ตอบตกลง เพราะกำลังหาที่เที่ยวอยู่พอดี โดยคุณเอ็มอาสาจะหาที่พัก แต่ทว่ามันไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะวันหยุดช่วงปีใหม่ที่จังหวัดเชียงใหม่ โรงแรมทุกที่ก็จะเต็มหมด จนคุณเอ็มถอดใจที่จะเบนเข็มไปจังหวัดอื่นแทน แต่คุณบาสก็บอกว่า ไม่เป็นไร เราไปเสี่ยงหาที่พักตอนไปถึงแล้วก็ได้ พอได้ยินแบบนี้ ทั้งสามก็ตกลงเดินทางกัน โดยทั้งสามอาศัยติดรถญาติของคุณโอ่งไป เพราะในช่วงปีใหม่ไม่ใช่แค่โรงแรมที่เต็ม แต่รถทัวร์ก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน โดยญาติของคุณโอ่งส่งทั้งสามคนลงที่ในเมือง ทั้งสามคนก็เดินหาโรงแรม แต่หาเท่าไหร่ก็เต็มไปหมดทุกที่ จึงได้สอบถามกับคนขับรถสองแถว พี่คนขับรถสองแถวก็ช่วยหา โดยทั้งสามคนเหมารถและขับตระเวนหาที่พัก หากันไปสักพักใหญ่ ก็ยังไม่เจอ พอฟ้าก็เริ่มมืด คุณเอ็มก็บอกกับเพื่อนๆว่า เฮ้ย วันนี้กูว่าได้นอนบขสแน่ๆ คุณบาสตอบว่า เอาน่า กูว่าโชคต้องอยู่ข้างเราบ้างแหละ หาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เจอ พอคุณบาสพูดจบ รถสองแถวก็เลี้ยวเข้าไปที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งดูภายนอกแล้วเป็นโรงแรมที่สวย และเป็นโรงแรมระดับ สี่ถึงห้า ดาวแน่ๆ พอรถสองแถวจอด คุณเอ็มและเพื่อนๆ ก็ได้ลงไปถามที่ล็อบบี้ว่ามีห้องพักว่างบ้างหรือเปล่า พนักงานก็ตอบว่าช่วงนี้ช่วงปีใหม่ ห้องพักเต็มหมดทุกห้องเลยครับ ทั้งสามคนก็ทำหน้าผิดหวัง จะเอายังไงกันดีละทีนี้ ฟ้าก็เริ่มมืดแล้ว ในช่วงที่ทั้งสามคนจะเดินออกนั้น ก็มีเสียงพนักงานคนหนึ่งพูดว่า พี่พี่ถ้ามีห้องว่างหนึ่งห้อง พี่จะพักหรือเปล่า พอได้ยินแบบนั้น ทั้งสามคนก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า พักครับ จากนั้นพนักงานก็ให้กุญแจกับทั้งสาม โดยบอกชั้นและเลขห้อง แต่พนักงานก็ไม่ได้เดินไปส่งที่ห้อง ห้องนี้อยู่ชั้นห้า คุณเอ็มและเพื่อนๆก็ได้กดลิฟต์ขึ้นไปที่ชั้นห้า ทั้งสามคนก็เดินหาห้อง จากนั้นก็เข้าไปในห้องตามปกติ เวลานั้นเป็นเวลาฟ้าใกล้มืด แต่จะยังพอมีแสงอาทิตย์อยู่บ้าง ทั้งสามก็เดินสำรวจในห้องไปเรื่อย และทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงคุณบาสอุทานขึ้นว่า เฮ้ย นั่นมันดาดฟ้าโรงพยาบาลนี่หว่า ห้องนี้ แม่งดูอัปมงคลชิบหาย แต่ทั้งสามคนก็ไม่ได้แปลกใจอะไร ก็สำรวจห้องแล้วก็ช่วยกันเก็บข้าวของเข้าที่ พอเก็บของเข้าที่เสร็จเป็นเวลาสองทุ่ม ทั้งสามคนก็ออกไปเที่ยวตะเวนราตรี ตามปกติของวัยรุ่น กินดื่มกันไปอย่างสนุกสนาน จึงมีอาการเมาบ้างเล็กน้อยแต่ไม่มาก พอตกดึกก็ชวนกันกลับ เพื่อจะเก็บแรงไว้ในวันพรุ่งนี้ เพราะในวันพรุ่งนี้เป็นวันเขาดาว พอกลับถึงโรงแรม คุณโอ่งก็เปิดประตูออกไป ยืนสูบบุหรี่ที่บริเวณระเบียง คุณเอ็มกับคุณบาสก็นั่งดื่มต่อนิดหน่อย จากนั้นก็ได้ยินเสียงคุณโอ่งพูดว่า คนบ้าอะไรวะ นั่งอยู่คนเดียวบนดาดฟ้า คุณเอ็มกับคุณบาสก็ลุกขึ้นเดินไปดู ก็เห็นเป็นผู้หญิงใส่ชุดพยาบาล ซึ่งเป็นชุดคนป่วย คุณบาสก็พูดขึ้นว่า กูว่าเขาขึ้นมาเขาดาวแน่ๆ แต่แม่งจำวันผิด ตะโกนบอกเขาหน่อยดีไหมว่าวันนี้ไม่ใช่วันปีใหม่ คุณเอ็มก็บอก เฮ้ย กูว่าไม่ดีหรอก ปล่อยเขาไปเถอะ ปกติคุณบาสจะเป็นคนห้าวๆปากไว พอพูดจบ ผู้หญิงคนนั้นก็หันมา แล้วยิ้มให้ทั้งสามคน ซึ่งทั้งสามคนก็งงๆว่าคุณบาสพูดดังจนเขาได้ยินหรือเปล่า จึงพยักหน้าให้เชิงบอกว่าขอโทษ หลังจากนั้นทั้งสามก็แยกย้ายกันไปนอนหลับพักผ่อน พอได้หลับกันไปได้สักพัก คุณบาสก็ตะโกนขึ้นมาว่า เฮ้ย เปลี่ยนห้องเถอะ ห้องนี้แม่งมีผี คุณเอ็มและคุณโอ่งก็ตกใจ ว่าเพื่อนเป็นอะไร ถามก็ไม่บอกอะไร บอกแต่ว่าเปลี่ยนห้องเถอะ ห้องนี้มีผี ทั้งสามคนจึงพากันลงไปที่ล็อบบี้ และขอเปลี่ยนห้อง แต่พนักงานโรงแรมบอกว่า ห้องเต็มครับ จะเปลี่ยนให้ได้ก็ต้องดูพรุ่งนี้เช้าอีกที ว่าจะมีแขกเช็คเอาท์หรือเปล่า ทั้งสามคนก็ทำใจดีสู้เสือ กลับขึ้นไปนอนต่อที่ห้องอีกครั้ง แต่ทว่าไม่ได้ปิดไฟ แต่ก็จนแล้วจนรอดนอนกันไปได้สักพัก คราวนี้คุณเอ็มลุกขึ้นแล้วบอกว่า เฮ้ย ไปกันเถอะ กูว่าไม่ดีแล้ว แล้วทั้งสามก็รีบออกจากห้องโดยไม่ได้หยิบอะไรติดตัวกันมาเลย จากนั้นก็นั่งคุยกันถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น คุณโอ่งถาม มึงสองคนเจออะไรกันวะ กูไม่เห็นกับพวกมึงเลย คุณบาสจึงเล่าว่า พอแยกกันนอนไปสักพัก ตนก็นอนตามปกติ แต่นอนไปได้สักพัก ก็ได้ยินเสียงเหมือนคนใช้เล็บกรีดกระจก ตรงหน้าต่าง บานที่อยู่ข้างหัวเตียง และข้างเตียงของฝั่งคุณบาสนอน เสียงกรีดของกระจกดังไล่มาจากข้างเตียง จนถึงหัวเตียง แล้วก็ได้ยินเสียงกรีดร้องกับเสียงหัวเราะ เป็นเสียงเย็นๆ คุณบาสจึงเปิดผ้าม่านไปดู เห็นเป็นผู้หญิง เอาหน้ามาแนบติดกับกระจก แล้วใช้นิ้วกรีดกระจก พร้อมกับเสียงหัวเราะเบาๆ <laughs> แล้วพูดว่า กูจะฆ่าพวกมึง พอได้ยินแบบนั้น คุณบาสก็ลุกขึ้นยืนอย่างที่เพื่อนทั้งสองคนเห็น คุณโอ่งก็ถามต่อ เอ็ม แล้วมึงเจออะไร คุณเอ็มก็ตอบว่า สิ่งที่กูเห็นไม่ต่างอะไรจากไอ้บาสเลยวะ น่าจะเป็นผู้หญิงคนเดียวกัน กับที่เราเห็นยืนอยู่บนดาดฟ้า เมื่อตอนที่มึงออกไปสูบบุหรี่แน่ๆเลย คุณโอ่งได้ยินแบบนั้นก็พูดว่า กูว่าแล้ว คนดีๆที่ไหน แม่งจะมายืนบนดาดฟ้าคนเดียวมืดๆวะ ขนลุกเลยกู พอได้ฟังเหตุการณ์ทั้งหมด ทั้งสามจึงขอเปลี่ยนห้องกับทางโรงแรมอีกครั้ง แต่ทางโรงแรมก็ยืนยันคำตอบเดิม คุณเอ็มจึงเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้พนักงานฟัง และขู่ว่าถ้าไม่ให้เปลี่ยนจะขอเงินมัดจำคืนทั้งหมด แต่พนักงานก็บอกว่าโรงแรมของเราไม่มีเรื่องผีแน่นอนครับ คุณเอ็มและเพื่อนๆก็คุยกับพนักงานไปพักใหญ่ ก็มีคุณป้าแม่บ้านคนหนึ่ง ได้เข้ามาและเล่าเรื่องราวให้ฟังว่า แต่ก่อนมีผู้ชายคนหนึ่ง ได้มาสัมมนาที่นี่ แล้วภรรยาก็ตามมาด้วย แต่ภรรยาของเขากำลังตั้งท้องอยู่ ตกดึกสามีก็ออกไปเที่ยวฉลอง ดื่มกับเพื่อนๆ พอเมาสามีก็ไม่ได้กลับมานอนที่โรงแรม ภรรยาจึงสอบถามเพื่อนๆที่ไปด้วยกัน จึงได้รู้ว่าสามีของตนไปนอนกับเด็กสาวร้านเหล้า ภรรยาจึงเกิดความไม่พอใจ พอสามีกลับมาถึงโรงแรม จึงเกิดการทะเลาะมีปากเสียงกันเกิดขึ้น รวมถึงสามีได้ลงไม้ลงมือกับภรรยาด้วย ภรรยาของเขาเกิดความน้อยใจ จึงคิดฆ่าตัวตายโดยการใช้มีดกรีดไปที่ข้อมือ แต่ยังโชคดี ที่แขกห้องข้างๆได้ยินเสียงกรีดร้อง จึงแจ้งพนักงานให้เข้ามาช่วยและนำตัวส่งโรงพยาบาลที่อยู่ติดกับโรงแรมไว้ได้ทัน ส่วนสามีก็ไม่ได้สนใจอะไร ยังออกไปเที่ยวกลางคืนเหมือนเดิม จนผ่านไป สามถึงสี่ วัน มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นขณะที่สามีกำลังอยู่ในห้องพักโรงแรม ภรรยาโทรบอกสามีว่า ลองมองออกมาที่หน้าต่างสิ จากนั้นชายคนนั้นได้มองไปที่หน้าต่าง ก็เห็นว่าภรรยาตนเองยืนอยู่บนดาดฟ้า พร้อมในมือถือโทรศัพท์ไว้ แล้วก็วิ่งกระโดดลงมาจากดาดฟ้าต่อหน้าสามี และก็เสียชีวิตลงในที่สุด แม่บ้านได้บอกต่อว่า เรื่องราวนี้ไม่ได้มีแค่กลุ่มคุณเอ็มเท่านั้นที่ได้พบเห็น แต่ยังมีแขกคนอื่นๆ ที่ได้ไปนอนห้องนั้น แล้วได้พบเจอกับเรื่องราวแปลกๆ น่ากลัวและสยองขวัญ พอคุณเอ็มและเพื่อนๆได้ฟังเรื่องราวนี้จบ ก็ได้ทำการเช็คเอาท์และกลับกรุงเทพในเช้าวันนั้นทันที สุดท้ายแล้วการได้พบเจอเรื่องราวน่ากลัวและสยองขวัญนนั้น เราไม่อาจจะรู้ได้เลยว่าเราจะได้พบเจอตอนไหน เมื่อไหร่ และที่ใด เพราะเราไม่ได้เป็นคนเลือก แต่ทว่าเราคือผู้ถูกเลือกต่างหาก สุดท้ายขอให้ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านโชคดี เจอผีกันทุกคน <laughs> ฟังจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กันด้วยนะครับ <laughs>